น่ารัก ชื่อตอมแมลงวัน โลกมันพลิกพัน แมลงวันถูกตอม
ฉันจะไปอยู่ตรงนั้น ตามฉันจะตามไปดูแลไม่ไปไหน รักเพราะว่ารักไกลแค่ไหนก็ไปไว้ ให้เธออยู่รอฉัน อยู่ไหนเธออยู่ไหนแค่ส่งเสียงจะไปหา เธอไม่ต้องมาไม่ต้องรอขนาดนั้น
กลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้องกับภาพยนตร์ที่ทำให้คุณยิ้มได้ และเรื่องราวการผจญภัยของเหล่าม้าหมา ในภารกิจปกป้องน้องว่าน ก่อนนำไปพบกับเหล่าเพื่อนพ้องกับการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด จากเหล่าคนใจร้าย ที่ต้องการจับม้าหมาไปขายชายแดน จะสนุกและน่าติดตามมากน้อยแค่ไหน พบกับทีมนักแสดงและผู้กำกับภาพยนตร์มะหมาสองครับ
มันต้องเสี่ยง ไปหาเธอ
นี่โอ้
สวัสดีครับ
นี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีแขกรับเชิญทุกท่านด้วยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เจอสวัสดีลูก สวัสดีครับ
โอ้โห นี่ชื่ออะไรนะครับอาจารย์
เจอ
เจอเหรอฮะ
เจอ
เจอ โอ้โห นี่นะครับ นี่ก็คืออาจารย์ผู้ฝึกสอน
อาจารย์บัญชัย
อาจารย์บัญชัย
นะเป็นเจ้าของด้วยป่ะฮะ
ใช่ครับ
เป็นเจ้าของด้วยนะครับ
ค่ะ
และนี่ก็คือผู้กำกับ
ครับผม
พี่พันธรรมค่ะ
นะฮะและ
อันนี้ไม่ทราบไม่รู้จัก
อันนี้ไม่รู้จักเลย คนนี้ไม่รู้จักอ่ะ
ดาราใหม่
อาจารย์มาเรื่องไหน
มาหมาสอง
มาหมาสองนี่ มีด้วยนะ
คุณ
โซเฟียลาคุณโซเฟียนะฮะ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับท่านนะฮะ
ค่ะ คุณโซเฟียเคยมาตอมแมลงวัน
เหรอนานแล้วเด็กกี่ปีเนี่ย
เฮ้ย
จะ10 ปีแล้วมั้ง
เฮ้ยรายการเราไม่ถึง
ไม่ถึงหรอก เรื่องใช่
เล่นด้วยเล่นด้วยหรือว่าให้ทุนไปสร้าง เอาแน่ๆเล่นด้วยเพราะคุณโซเฟียเงินเยอะไงเขารวยเขาทำอะไรก็ได้อะ
เล่นด้วย
ค่ะ
โอ้โหเล่นด้วยแสดงด้วยนะฮะ
ค่ะ
แล้วแสดงพอจะบอกได้ไหมแสดงเป็นยังไงใคร
แสดงเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นตลกคุณตลกนะเล่นกับคุณอนนา
คุณแอนนา
ใช่ใช่ใช่
คุณแอนนาชวนชื่น
ใช่ใช่เป็นต่างคนต่างพูดไม่ค่อยชัดเขาพูดภาษาเต้อยู่พี่โซเฟียพูดภาษาจิงกังนะทีนี้ เล่นกับเจอมาตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าเจอจะเป็นคนเป็น
เป็นหมาค่ะ
เป็นหมาที่
เจอเป็นคนอะไรเหรอ เจอเป็นหมา
เจอเป็นหมาที่น่ารักมากเลยอ่ะทำให้โซเฟียตื่นเต้นมากเพราะว่าเขามีคนมาขโมยเด็ก เจอจะ
อย่าเล่าหมดนะอย่าเล่าหมดนะ
เจอจะช่วย
ไม่นี่นิดเดียวเจอจะไปช่วยนำเด็กกลับมา ทีนี้ทำให้ตื่นเต้นมากเลย
อ๋อ โอ้โหจบคุณพันธรรมไม่ต้องพูดเลย
ครับ ผมก็ตื่นเต้นมาก ลุ้นมาก
โอ้โหยาก จำนวนหมาในภาค2เนี่ยกับหมาภาคแรกเนี่ย คือมีเท่ากันไหมหรือว่าตัวที่เคยแสดงในภาคแรกทุกตัวเล่นในภาค2ไหม
เกือบทุกตัวครับ
เกือบทุกตัว
เกือบทุกตัวก็ถ้าในภาคแรกที่เป็นตัวหลักเนี่ย เก่งเปียกเซ็กซี่พี่กุลลุงกาแฟและมะขามก็จะไม่มีลุงกาแฟกับมะขามเพราะลุงกาแฟในเรื่องก็แก่ชราผ่านไป5 ปีมะขามก็ เปลี่ยนไปเพราะว่าเรื่องของมะหมานี่จะเป็นเรื่องของแก๊งข้างถนนนะแก๊งเก่งเซ็กซี่เปียกพี่กุลแล้วก็จะเจอเพื่อนใหม่ไปแต่ละภาคภาคนี้ก็มาเจอเพื่อนใหม่คือเจอ ปฏิบัติการของเจอคือไปเอาน้องว่านคืนมา
น้องว่านคือเด็ก
คือเด็กใช่ครับ
แล้วอาจารย์วันชัยต้องอยู่ในกองถ่ายตลอดเลย
ครับ
เลยฮะ
ไม่งั้นเขาคงไม่นิ่งขนาดนี้ฮะอาจารย์ถ้าอยู่กับคนอื่นเนี่ย
<laughs> ก็จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกเวลาที่แสดงเนี่ยเขาก็จะสามารถเล่นกับนักแสดงได้นะครับ
อาจารย์คะเจอกี่ขวบนะคะ
ตอนนี้เนี่ย ขวบครึ่งครับ
ขวบครึ่งโอ้แสดงว่าตอนเขาเล่นก็เด็กมากเลยค่ะพี่
ก็
โอ้โหเก่าก็เขาคันอะไร
คือ ตอนที่เราได้เข้ามาเนี่ยก็ได้มาตอนประมาณ 7-8 เดือนนะครับคือ พอ คุณปุ๊กพุ่มกับบอกกับเราว่าอยากจะได้บางแก้วมาเป็นพระเอกเราก็ไปตะเวนหานะครับคราวนี้จะเอาเล็กๆมาฝึกเนี่ยมันก็ไม่ทัน
ไม่ทัน
ครับก็เลยต้องเอาโตแล้วมา
7-8 เดือนแล้วก็มาฝึกแล้วก็ไปเล่นหนังเลย
ใช่ครับ
เพราะจริงๆถ้าเกิดมีเวลาเนี่ยฝึกตั้งแต่เล็กๆเนี่ยจะดีใช่ไหมฮะถ้าฝึกเล่นหนังนะครับนี่พันธุ์บางแก้วนะฮะ
ครับ
แต่สวยมากนะเป็นพันธุ์บางแก้วที่ขนสวยมาก
เจอตอนเอาไมค์หน่อยสิตอนแคสตื่นเต้นไหม
โอ้เก่งว่ะ
แบ่งหน้าที่คุยกับเจอ
รายการมาตั้งนานเพิ่งรู้ว่าจอมขวัญเก่ง
คุยกับหมาได้
เอาเลย
ระวังมันตอบนะครับ
นี่เมื่อสักครู่นี้แซวค่ะแซวพุ่มกับด้วยบอกว่าน่าจะเป็นหนังที่นักแสดงน้อยใจมากอ่ะ
ทำไม
ดูโปสเตอร์นะคะ
ใช่
นักแสดงอยู่ไหนอยู่นี่ คนให้เสียงอยู่ไหนไม่มีรูปด้วย
มีก็บุญแล้วภาพนักแสดงมีก็บุญแล้วนะฮะ
เอ๊ะทำไมทิ้งช่วงนานจังคะพุ่มกับคะ
กี่ปี
5 ปีครับจากครั้งแรกเพราะไม่คิดจะทำมันยากครับมันเหนื่อย มันเหนื่อย มากๆเวลาทำ ภาคที่แล้วใช้เวลาทั้งหมดเกือบ3 ปี ภาคนี้ปีครึ่งอะไรอย่างเงี้ยคนอื่นก็ทำกัน ครึ่งปีได้3 เรื่อง
เราปีครึ่งได้เรื่องเดียว
ได้เรื่องเดียวก็เลย
เพราะมันยาก
มันยาก
ยิ่งพวกผีปอบนะ12 วัน12 วันเสร็จแล้ว แต่ว่าภาคแรก3 ปี ภาคแรก3 ปีใช่ไหม
ใช่ครับ
ภาคนี้ปีครึ่ง
ปีครึ่ง
ภาคต่อไปเนี่ยครึ่งปีก็เสร็จพอเริ่มจับเคล็ดถูกไง
ครับก็คงจะง่ายขึ้นเรื่อย
คือ
ๆหวังว่าจะเป็น
สุนัขหรือว่าสัตว์กับเด็กเนี่ย สัตว์จะยากกว่าไหมถ้ามาทำหนัง
ผมเท่าที่ทำเนี่ยผมว่าเด็กนะฮะ
เด็กยากกว่าเหรอ
ใช่เพราะในเรื่องนี้มีเด็ก
มีเด็กด้วย
มีเด็กครับมีเด็ก
โอ้โห
7 วันกับเด็ก9 เดือน แต่มีคนละ2ฉาก3ฉาก ครับมี7 วัน9 เดือนซึ่งอันนั้นยากกว่า แต่อันนี้ไม่ยากเพราะว่ามีอาจารย์วันชัยผมก็ง่าย เพราะเอะอะก็อาจารย์วันชัยทำให้หน่อย ผมไม่ต้องทำอะไร
ฉากอะไรที่เราให้เขาแสดงบ้างเช่นฉากอะไรที่เราต้องบอกอาจารย์วันชัยช่วยทำฉากอย่างบ้าง
สมมติฉากที่เล่นกับพี่โซเฟียก็คือเจอจะต้องไปขโมยน้องว่านน้องว่านเนี่ยอยู่ในรถ ปิกอัพเจอต้องไปเกาะแล้วให้น้องว่านเปิดล็อก
เปิดล็อก
ให้เด็ก9 เดือนฮะนั่งอยู่แล้วก็ไปเปิดล็อกให้ แล้วก็มุดเข้าไปแล้วก็เด็กพลัดตกลงไป ในรถลาก แล้วเขาก็ต้องลากเด็กหนีออกจากปั๊มข้ามถนนไปแล้วเต้ก็ขับรถไล่บี้
ลำบากไหม อาจารย์ฉากนี้ลำบากไหมฉากไหนลำบากมาก สำหรับ
จริงๆสำหรับน้องต้องบอกว่าเกือบทุกฉากครับเพราะว่าด้วยเวลาที่ถ่ายทำจริงเนี่ยด้วยพื้นที่ที่เราจะต้องหลบกล้อง บางครั้งอย่างเช่นฉากที่จะต้องเล่นในรถเนี่ยเขาจะต้องเข้าไปหาเด็กเนี่ยเราจะไม่มีที่ที่จะ control เขาที่จะสื่อสารกับเขาได้เพราะฉะนั้น ทุกอย่างค่อนข้างยาก
ฝากพี่โซเฟียได้ไหมว่าพี่
ช่วยเจรจากับสุนัขนิดนึง
พี่ยากไหมพี่เล่นกับเขายากไหม
เล่นกับเขาใคร
เจอ
เจอสิ
หมายถึงเจอครับ
ที่ว่าเล่นกับเขาคือเพราะว่ามีนักแสดงหลายคนอ่ะ
เจอเล่นกับ
เล่นกับเจอแต่ก็ไม่ยาก
ไม่ยาก
เพราะว่าหมาเป็นตัวที่ฉลาดมากเลย
คือพี่โซเฟียเวลาหรือว่าดาราคนไหนก็ตามเล่นกับสุนัขเนี่ยจะต้องช่วยด้วยคล้ายๆกับช่วยอาจารย์วันชัยด้วยใช่ไหมฮะอาจารย์วันชัยต้องบอกพี่โซเฟียด้วยใช่ไหมว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้นะใช่ไหม
ใช่ครับ
เหมือนกับเป็นครูสอน
แต่ที่จริงดิฉันว่าเล่นกับหมาเล่นยากกว่าคนนะเพราะว่าคนเขายังฟังรู้เรื่องอ่านภาษาไทยได้อันนี้หมาไม่รู้เรื่องเลยนะ
เหรอแน่ใจเหรอว่าคนเล่นกับอาแจ้รู้เรื่อง
ผมยังสงสัยว่าตอนที่คุณโซเฟียคุยกับ
อย่างโซเฟียยิ่งไม่รู้เรื่องใหญ่เลย
ใช่
นะก็ต่างคนต่างไม่รู้เรื่องเพราะว่าเขาพูดภาษาเต้อยู่โซเฟียพูดภาษาจริงกังอันนี้โดยเฉพาะหมายิ่งไม่รู้เรื่องใหญ่เลย
สรุปแล้วดูหนังเรื่องนี้จะรู้เรื่องไหม
รู้เรื่อง
รู้เรื่องนะ
ไม่รู้เรื่องอยู่ที่เขาพูดกันสองคนนอกนั้นรู้เรื่องหมด
แต่เป็นฉากสำคัญสองคนนี้ต้องดูนะฮะต้องดูด้วยนะครับนี่นะฮะ
ไม่แต่ว่าหนังเรื่องนี้ก็เขียนไว้ในใบปิดอยู่แล้วนะคะบอกว่าสัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิงอ่ะ
เหรอฮะ
หมด
อ๋อเหรอสัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิง
น่าจะมีเพิ่มเข้าไปด้วยนะนอกจากสลิงโซเฟียลากับแอนนา อันนี้จะยิ่งไม่รู้เรื่อง
เป็นหนังที่ทันสมัยด้วยใช่ไหมเนื้อหา
ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ แก๊งที่เขาจะ เอาน้องหมาไป
ชายแดน
ไปชายแดนไป
โอ้โห
เข้ากับสถานการณ์
เข้ากับสถานการณ์ครับ
แล้วก็มีอะไรนะเห็นบอกมีใช้อะไรนะพวกโซเชียลมีเดียพวกอะไรนี่
ฮะก็คือมันเป็นเรื่องของตัวเจ๋อเนี่ยครับที่จริง ๆ แล้วเขาไม่ได้ขโมยเขาไม่ได้เอาเด็กไป แต่มีคนเอาเด็กไป แล้วก็พวกโซเชียลมีเดียหรือข่าวเนี่ยก็ฟันธงไปเลยว่ามันเป็นหมาปีศาจ ขโมยลูก เพราะฉะนั้นเวลาไปไหนก็จะถูกคนไล่ตีไล่
ความเร็วของโซเชียลมีเดียบางทีมันก็ทำให้คลาดเคลื่อน
เจอต้องมี Twitter ของตัวเองอ่ะ
ใช่
ชี้แจง
ไปจะได้เล่นทวิตเตอร์
จอมขวัญเลย
คือความจริงอ่ะเราจะพามามากกว่านี้นางเอกชื่ออะไรนะนางเอก
ปองปองครับ
ปองปอง
ปองปอง
แต่วันนี้บังเอิญนางเอก
ครับ เมื่อวานนี้ ไปออกงานแล้วเข้าใจว่าท้องไม่ค่อยดีนะครับ
ท้องไม่ค่อยดี
ครับ
ปองปองท้องเสียได้ไหม
ท้องเสีย
คุณโซเฟียรู้หมดเลยอ่ะ
เอ้าเขาคนใน
แหมเล่นด้วยกันก็ต้องดูสิ
ตอบก่อนอาจารย์วันชัยอีกอ่ะ โอ้โห คือช่วงนี้ก็คือต้องไปโชว์ตัว
ครับ
โอ้โหสุนัขก็นี่นะฮะคือที่เมืองนอกเขาจะมีหนังเรื่องอะไร The Artist ซึ่งหมามีชื่อเสียงมากตัวนั้นต้องเจอตัวนี้
นี่
ต้องเจอเจอพันธุ์บางแก้วแล้วปองปองนี่พันธุ์อะไรฮะ
เป็นมอนทิสผสมครับ
พันธุ์อะไรฮะ
มอนทิสครับ
มอนทิสผสม
สุนัขทุกตัวในมะหมาสองเนี่ยอาจารย์วันชัยดูแลเหรอ
ใช่ครับ
หมดเลยเหรอ
ใช่ครับ
อาจารย์วันชัยทำ
คือเป็นของอาจารย์เลยเหรอ
ครับ
อาจารย์วันชัยเป็นเจ้าของฟาร์มหรือว่าเป็นคนเลี้ยงธรรมดาหรือไง
เป็นเจ้าของโรงเรียนฝึกสุนัข
อ๋อ
ที่ไหนฮะ
ศูนย์ฝึกสุนัขชัยพัฒน์ครับ
ศูนย์ฝึกสุนัขชัยพัฒน์
อยู่ตรงไหนคะ
อยู่ถนนรามอินทรากม.10ครับ
รับฝึกสุนัขตั้งแต่อายุเท่าไหร่ยังไงเงื่อนไขเป็นยังไงฮะ
ตั้งแต่เล็กจนแก่ครับสามารถฝึกได้หมด
ฝึกได้หมด
สุนัขแก่ก็ฝึกได้เหรออาจารย์
ครับ
เหรอโอ้ยโอ้โหผมนึกว่าเหมือนคนคือคนแก่ดัดยากแต่สุนัขได้
ได้ครับ
จอมขวัญไปฝึกกับอาจารย์หน่อย ไม่ใช่คุณเลี้ยงสุนัขเอาสุนัขไปฝึกกับอาจารย์หน่อย เก่งเฮ้ยจอมขวัญเก่งอ่ะ
หนังเข้าเมื่อไหร่ครับ
หนังเข้าเมื่อไหร่
วันที่5 เมษายนนี้ครับ
วันพฤหัสนี้
วันพฤหัสนี้แล้วครับวันพฤหัสนี้แล้วครับ
แล้วจริงๆเนี่ยเมื่อ5 ปีก่อนหนังภาคแรกก็เข้าวันนี้นะ
ครับ
5 เมษายน
5 เมษายนเหมือนกันครับ
5 เมษายนเหมือนกัน
มันวนมาเป๊ะเลย ครับ
และทีมภาค
เปลี่ยนครับทีมภาคคราวนี้นำโดยน้องก้าวจิรายุภาคเป็นเจอ
หล่อ
เพราะว่าหน้าตาเขาใกล้เคียงกัน
พี่
เอาตอนเลือกมา
ถาม
ตอนเลือกมานี่ทุกคนเห็นเจอบอกโอ้ย ก้าวนี่อาจารย์วันชัยไปเลือกด้วยเหตุผลนี้เลยนะภาคแรกเนี่ยผมให้โจทย์ว่ามะขามเนี่ยขอเหมือนอัมพล มะขาม
อัมพลไหน
อัมพลลำพูนนะพี่หนุ่ยแต่ภาคนี้คุยอาจารย์ว่าต้องจิรายุอาจารย์ก็ตะเวนหาทั้งประเทศ
อย่าหาว่าแย่งซีนเลยพี่เฮ้ย
เราคุยกันไม่สนุก
เฮ้ย
คุยกันหมาหลับ
เหนื่อยอ่ะออกงานเยอะ
น้องก้าวภาคแล้วก็อัมพลลำพูน
แม่อัมพลนั่นคือ
ภาคที่
แล้วมะขามหมายความว่าบอก character อาจารย์ไปว่าหาแบบเท่ๆแมนๆอันนี้หาแบบวัยรุ่นก็เลยได้ตั้งแต่ 8-9 เดือนนะครับ
ไม่แต่ที่เมืองนอกนี่คือแบบเจ้าของจะภูมิใจมากถ้าหมาแล้วตัวเขาเองหน้าเหมือนกันนะใช่ไหมคะทรงมันจะเหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์ อย่างนี้ให้
เชี่ยวมากเลยเชี่ยวชาญมากเลยคนนี้
แล้วก็ทีมภาคคราวนี้ก็เปลี่ยนนะครับมีดีเจเชาเชาดีเจโป้ง
เราบอกได้เนาะนะคะ
เชาเชาสุดยอดเลย
คุณก้าวจิรายุพี่กะละแมคุณวูดดี้เหรอ
วูดดี้ด้วยเหรอ
เป็นนกแก้วนกขุนทอง
คุณ
อ๋อม
สกาวใจ
อ๋อมที่เขาเป็นนักพากย์อยู่แล้ว
ใช่เป็น
ดีเจโป้งดีเจเชาเชา
ครับ
ดีเจพี่อ้อย
ดีเจตุ้ยตุย
โอ้โหเยอะมาก
แต่ละคนเป็นผู้ที่มีความสามารถในการใช้เสียง
ครับ
พี่โซเฟียจะพูดอะไรทิ้งท้ายไหมรายการจะหมดเวลา
ฝากไว้หน่อยครับ
เชิญฝากหนังเรื่องนี้หน่อยอ่ะพี่
ค่ะขอให้คุณผู้ชมทั้งหลายอย่าลืมนะ เมษาที่ 5 นะ ต้องดูช่วยดูให้มาหมาสองนะคะ จะเป็นหลังที่มีความรู้มีการศึกษามากเลยนะรับประกันจะไม่ผิดหวังเลยนะ
นี่ เป็นหนังที่มีความรู้ด้วยนะ
ค่ะ
เมษาที่ 5 นะเขามีแต่5 เมษาอ่ะแจ้เมษาที่ 5
ตัวของตัวเองอะ
เดี๋ยวคุยกันหลังรายการ
สุดยอดสุดยอดอย่าลืมนะ